กาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่พบหินทั้งสามประเภท คือ หินตะกอน หินอัคนี และหินแปร โดยมีการลำดับชั้นหินที่สมบูรณ์ในระดับต้นๆของประเทศ ตั้งแต่มหายุคอินเฟอร์พรีแคมเบรียนจนถึงยุคปัจจุบัน ในส่วนของแหล่งทรัพยากรธรณีประเภทแร่และหินนั้น จังหวัดกาญจนบุรีก็ถือว่าเป็นแหล่งสินแร่สำคัญสำคัญหลายชนิด และยังคงเป็นพื้นที่ศักยภาพแร่ต่างๆอีกจำนวนมาก ตัวอย่างเหมืองแร่และแหล่งสินแร่บางส่วนข้างต้นประกอบด้วย หนึ่ง แหล่งแร่ตะกั่วสังกะสี บริเวณเหมืองแร่สองท่อ เหมืองแร่บ่อใหญ่ ตำบลชะแล อำเภอทองผาภูมิ เป็นสินแร่ที่เกิดร่วมกับหินปูนยุคออโดวิเชียน และมีลักษณะการเกิดทั้งแบบแหล่งแร่ปฐมภูมิ และแบบแหล่งแร่ทุติยภูมิ โดยแหล่งแร่ปฐมภูมิสามารถจำแนกการเกิดเป็นสามลักษณะคือ แหล่งแร่สะสมตัวในชั้นหินอุ้มแร่ แหล่งแร่แบบสการ แหล่งแร่แบบสายแร่ ส่วนแหล่งแร่ทุติยภูมิ เป็นกลุ่มแร่คาร์บอเนตและซิลิเกต ในเบื้องต้น กรมทรัพยากรธรณี สรุปการเกิดแหล่งแร่ตะกั่วสังกะสีในบริเวณอำเภอทองผาภูมิว่า เกิดจากน้ำโลหะเข้มข้น แทรกตัวตกตะกอนอยู่ตามแนวชั้นหินปูนในบริเวณใกล้เคียง หรือเกิดการปะทุตัวของหินแกรนิต สารละลายจากหินแกรนิตเข้ามาผสมในแหล่งแร่ เมื่อเกิดการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก แร่จะถูกบีบให้ไปสะสมตัวตามรอยแตก รอยเลื่อน และตามยอดสันเขาแนวโค้งงอของชั้นหิน ทำให้แหล่งแร่โผล่ใกล้ผิวโลก การใช้ประโยชน์จากสินแร่ตะกั่วสังกะสี ได้แก่ การใช้ในอุตสาหกรรมเหล็กกล้า อุตสาหกรรมถ่านไฟฉาย อุตสาหกรรมผสมโลหะทำแผ่นตะกั่วในแบตเตอรี่ เป็นต้น สอง แหล่งหินแกรนิตและทรัพยากรที่เกี่ยวข้อง แนวหินแกรนิตที่พาดผ่านจังหวัดกาญจนบุรี มีอยู่ด้วยกันสองแนว คือ หินแกรนิตแนวกลาง อายุไทรแอสซิก และหินแกรนิตแนวตะวันตก อายุครีเทเชียส หินแกรนิตแนวแรกเป็นหินที่เกิดสัมพันธ์กับหินตะกอน เรียกว่า S-Type หรือ Ilmenite Series พบหินโผล่ไม่ต่อเนื่องตั้งแต่อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอหนองปรือและเขาชนไก่ อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ส่วนหินแกรนิตแนวตะวันตก ส่วนใหญ่เกิดสัมพันธ์กับหินตะกอน เรียกว่า S-Type หรือ Ilmenite Series และส่วนน้อยเกิดสัมพันธ์กับหินอัคนี เรียกว่า I-Type หรือ Magnetite Series แหล่งทรัพยากรธรณีที่เกิดร่วมและสัมพันธ์กับหินกลุ่มนี้ ได้แก่ แหล่งแร่ดีบุกทังสเตน กลุ่มแร่หายาก เฟลสปาร์ และควอตซ์ สองจุดหนึ่ง แหล่งแร่ดีบุกเหมืองแร่จริน แหล่งแร่ดีบุกเหมืองแร่จริน เป็นแหล่งแร่ดีบุกแบบทุติยภูมิ เกิดจากการพัดพาของตะกอนโดยธารน้ำ และสะสมตัวเป็นลานแร่ดีบุกพบสามลักษณะ คือ หนึ่ง หรือ เอ แบบใกล้แหล่งต้นกำเนิดตามไหล่เขา เม็ดแร่มีลักษณะเป็นเหลี่ยม เป็นแหล่งแร่ขนาดเล็ก แต่มีความสมบูรณ์ค่อนข้างสูง สอง หรือ บี แบบที่ลาดเชิงเขาสะสมตะกอนเป็นลานแร่พลัดเชิงเขา สาม หรือ ซี ตะกอนสะสมตัวแบบลักษณะลานแร่ในที่ราบลุ่มแอ่งตามท้องน้ำ สองจุดสอง แหล่งแร่เฟลสปาร์ แหล่งแร่เฟลสปาร์ในจังหวัดกาญจนบุรี พบในสายหินเพกมาไทต์และหินแกรนิตสีขาว ที่เรียกว่า ลิวโคแกรนิต หรือหินแอร์พลาย แร่โพแทสเซียมเฟลสปาร์ได้จากผลึกแร่ออร์โธเคลสและไมโครไคลน์ขนาดหยาบมากในหินเพกมาไทต์ ประโยชน์ของแร่เฟลสปาร์ คือ ใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผา เครื่องเคลือบ อุตสาหกรรมแก้ว อุตสาหกรรมพลาสติก อุตสาหกรรมลวดเชื่อมไฟฟ้า สี ยาง ไม้ขีดไฟ ทำความสะอาด และขัดเงา สองจุดสาม แหล่งแร่ควอตซ์ แร่ควอตซ์หรือเขี้ยวหนุมาน มีส่วนประกอบทางเคมีเป็นซิลิกาหรือ เอส ไอ โอ ทู ส่วนมากใส ไม่มีสี ถ้ามีมลทินเจือปนอยู่จะให้สีต่างๆ เช่น สีม่วง สีชมพู และสีเหลือง แร่ควอตซ์ที่มีความบริสุทธิ์สูง หรือมีปริมาณซิลิกาสูง แร่ควอตซ์ที่สำคัญมักอยู่ในสายแร่ที่ตัดเข้ามาในหินท้องที่ กรณีเป็นสายเพกมาไทต์จะมีปริมาณแร่ควอตซ์ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ แต่ถ้าเป็นสายควอตซ์จะมีปริมาณแร่มากกว่าร้อยละ เก้าสิบ ตัวอย่างการใช้ประโยชน์จากแร่ควอตซ์ เช่น อุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์ อุตสาหกรรมแก้ว ใช้เป็นฟลักซ์วัสดุสำหรับขัดสี เครื่องประดับ นำมาใช้ผสมทำคอนกรีต ทำครก และอิฐ สาม แหล่งแร่โดโลไมต์ แหล่งแร่โดโลไมต์ ตำบลวังด้ง อำเภอเมืองกาญจนบุรี มีการทำเหมืองเปิดแบบขั้นบันได ก้อนแร่ขนาดต่างๆที่ได้จากการระเบิด จะถูกนำไปผ่านกระบวนการการแต่งแร่ทางกายภาพ ให้ได้ขนาดตามความต้องการของลูกค้า การใช้ประโยชน์จากโดโลไมต์ การใช้ประโยชน์โดโลไมต์จากแหล่งแร่นี้ได้แก่ อุตสาหกรรมกระจก วัตถุดิบสำหรับผลิตปุ๋ย ปรับปรุงคุณภาพดิน หินแกะสลัก และหินประดับ สี่ แหล่งแร่รัตนชาติ พลอย และนิล อำเภอบ่อพลอย แหล่งแร่รัตนชาติทั้งหมดมีความสัมพันธ์กับหินบะซอลต์บ่อพลอย พบการสะสมตัวแบบแหล่งแร่ทุติยภูมิ มีลักษณะของชั้นกะสะแร่พลอยสามแบบ คือ สะสมตัวอยู่ในดินที่สลายตัวจากหินบะซอลต์ สะสมตัวร่วมกับเศษหินเชิงเขา และสะสมตัวแบบลานแร่ในบริเวณที่มีการสะสมตัวของตะกอนน้ำพาและตะพักลำน้ำ แร่รัตนชาติแหล่งนี้ส่วนใหญ่เป็นคอรันดัมสีน้ำเงิน หรือไพลิน และส่วนน้อยมากเป็นคอรันดัมสีแดง หรือทับทิม และคอรันดัมสีเหลือง หรือเพทาย สำหรับแร่นิลที่เกิดร่วม พบมีสัดส่วนมากกว่าแร่พลอยหลายสิบหรือเป็นร้อยเท่า นิลบ่อพลอยมีสามประเภท คือ นิลตะโก หรือนิลตัน หรือแบล็กสปิเนล นินเซียน หรือไคลโนไพรอกซีน และนินติดเหล็ก หรือแมกนีไทต์ นินสองกลุ่มแรกมีขนาดผลึกใหญ่และค่อนข้างใหญ่ สามารถใช้ทำเครื่องประดับได้หลากหลาย ส่วนนินติดเหล็กมีขนาดค่อนข้างเล็กถึงเล็กมาก ใช้ทำเครื่องประดับได้อย่างจำกัด ห้า แหล่งทรัพยากรหินและทรายก่อสร้าง หินปูนยุคออโดวิเชียน บริเวณเขื่อนศรีนครินทร์ ได้มีการนำหินปูนบริเวณเหมืองหินเก่าไปใช้ประโยชน์ในการถมสร้างแนวสันเขื่อน ซึ่งเป็นเขื่อนหินทิ้งแบบแกนดินเหนียว หินปูนเพื่อการก่อสร้าง หินปูนเพื่อการก่อสร้างของจังหวัดกาญจนบุรี มีกำลังผลิตส่วนใหญ่อยู่ที่พื้นที่อำเภอเมือง อำเภอท่าม่วง และอำเภอพนมทวน ส่วนใหญ่เป็นหินปูนยุคออโดวิเชียน และหินปูนยุคเพอร์เมียน วัสดุกรวดจากเหมืองพลอยเก่า วัสดุกรวดจากเหมืองพลอยเก่า อำเภอบ่อพลอย เป็นการใช้ประโยชน์เศษหินทิ้งจากเหมืองพลอยเก่า แหล่งกรวดทรายเพื่อการก่อสร้าง แหล่งทรายเพื่อการก่อสร้างในจังหวัดกาญจนบุรี สามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท ได้แก่ แหล่งทรายแม่น้ำที่เกิดจากการผุพังของหินเดิม และสะสมตัวอยู่บริเวณริมแม่น้ำแม่กลอง และแม่น้ำแควน้อย และแหล่งทรายบก ที่เกิดจากการสะสมตัวของแม่น้ำเก่า